วงการก่อสร้างนี้นะ คนที่ไปเจอผู้รับเหมาไม่ดี ไม่ใช่เฉพาะโชคร้ายนะ แต่ถ้าใครไปเจอผู้รับเหมาดีเนี่ย ถือว่าเป็นคนโชคดี เพราะว่าเท่าที่เจอส่วนใหญ่มันเฮงซวย ทีนี้เราจะป้องกันยังไงอะ วิธีป้องกันยังไงดี ก่อนที่เราจะจ่ายเงินน่ะ เราควรจะต้องไปแอบดูเบื้องหลังของผู้รับเหมาหรือบริษัทนี้หน่อยไหมอะไรเงี้ย หรืออาจจะตั้งกลุ่ม เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันช่องทางมันเยอะนะ อาจจะตั้งกลุ่มว่า อ่ะ สมมติเราตอนนี้กำลังติดต่อกับช่างบริษัท ถ้าเป็นบริษัทก็บริษัทนี้เลย ตั้งกลุ่มขึ้นมาคุยกันถึงผู้รับเหมารายนี้ ที่ใช้ชื่อบริษัทว่ากอไก่ขอไข่ หรือถ้าไม่ได้เป็นอาจจะเป็นผู้รับเหมาที่ไม่มีบริษัท ก็ได้ เราก็อาจจะใช้ชื่อของผู้รับเหมาโดยตรงเลย อาจจะต้องมา มาโพสต์ในโลกโซเชียลช่องทางไหน ก็ลองคิดกันดูนะ เผื่อหลายๆโพสต์ มันจะช่วยคนที่มาทีหลังที่จะจ้างผู้รับเหมารายนี้หรือบริษัทนี้ได้อะไรเงี้ยหรือเปล่า เราอาจจะต้องไปแอบดูเบื้องหลังของบริษัทนี้หรือเปล่า ว่าวันๆเนี่ยทำงาน แต่ละที่นี่คือมาเบิกเงินมาแล้วก็ไม่เสร็จ แล้วก็ไปรับงานที่ใหม่ แล้วก็ไม่เสร็จ แล้วเวลารับงานมาเนี่ยมีช่างอยู่ในมือไหมช่างอยู่ในมือ มันไม่ได้หมายว่าจะต้องเป็นช่างที่กินเงินเดือนบริษัทนะ แต่มันก็มีหลายๆครั้งเราจะเห็นนะ อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าดูข่าวเยอะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะ โดยส่วนตัวเองอ่ะเป็นช่างไฟเนี่ย ก็เห็นมาเยอะ ผู้รับเหมาที่รับงานแล้วไม่ อย่าใช้คำว่าไม่จบงานเลยดีกว่า คือมาแค่ว่าเบิกเงิน เบิกเงินได้ก็ ก็พอแล้ว แล้วผลสุดท้ายจบไม่ได้ก็ว่ากันไป ฟ้องไปดิ ฟ้องไปก็ขึ้นศาล ไกล่เกลี่ย ไกล่เสีย ไกล่เกลี่ยเสร็จก็ผ่อนให้ถ้าเดือนสองเดือน แล้วเจ้าของบ้านจะมีปัญญาไปตามฟ้องตลอดไหม ใช่ไหม ผลสุดท้ายก็เบื่อเบื่อกันไป เอ่อ หรือเราอาจจะมีวิธี มีวิธีตอนจ่ายเงิน อาจจะมีวิธีทำสัญญาเป็นอย่างอื่น หรือ หรืออย่างน้อยจริงๆ ถ้าเขาอยากได้งานจริงๆเลยนะ เหมือน เหมือนอย่าง อ่ะ เหมือนอย่างตัวเองเนี่ย เป็นช่างไฟเนี่ย ขนาดเราไม่โกงใครนะไปทำงานเนี่ย เราทำงานก็ไม่ได้เงินเยอะหรอก มีแต่คนจะถามว่าเอาเงินก่อนไหมเราไม่เคยเอามาก่อนเลยนะ ถ้างานมัน มีหลักแสน ก็จะต้องทำให้เห็นงาน หลักหมื่นแล้วถึงจะเบิกงวดแรกแต่ถ้างานหลักหมื่นเสร็จแล้วค่อยเก็บทีเดียวนะ ทีนี้ ถ้างานมันใหญ่ เป็นหลักเป็นหลักหลายแสนหรือเป็นหลักล้านเงี้ย คนที่รับมารับหนึ่งก็ต้องมีศักยภาพพอที่จะต้องออกทุนไปก่อนหรือเปล่า ทีนี้มันถ้าออกไปก่อนมันก็กลัวว่าเจ้าของบ้านโกง เราอาจจะทำสัญญาให้รัดกุมหน่อยไหมเฮ้ยคุณเอาของมาลง แล้วทำสัญญาให้รัดกุมแล้วก็มัดทั้งสองฝ่ายเลย สัญญาแบบไหนก็ได้อันนี้ผมไม่มีความรู้หรอกนะ แต่มันต้องการป้องกันกันถึงขนาดนี้เลยหรือเปล่าผมว่ามันจำเป็นนะสมัยเนี่ย มีโกงกันทุกวันอ่ะผมจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเลย เออก็มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเราก็ทำงานให้เขาตลอดนะบ้านเขาอยู่ อะไรวะแถวสมาคมปากใต้ เข้าไปในถนน เข้าไปในถนนข้างๆซอยเข้าไปมันก็จะมีหมู่บ้านนะหมู่บ้านนะ เจ้าของบ้านนี่เขาก็อยู่ อยู่แถววันชาติอ่ะขายของ ขายของหรูอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องบอกว่าร้านไหนเขาก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเราก็ทำให้เขามาตลอด แล้วจนวันหนึ่งเขาก็ยังไงไม่รู้ก็ไปได้ซื้อบ้านที่อยู่ข้างๆกันอีกหลังหนึ่งมา แล้วเขา ต้องการจะ ทำให้บ้านเนี่ยมันทะลุถึงกัน ก็มันเป็นที่ดินสองแปลงอ่ะ แล้ววันที่เราก็ไปดูงาน วันที่เราไปดูงานเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็ดูผู้รับเหมามาก็ จะไม่อยากจะบอกเลยว่า ผู้รับเหมาก็น่าจะหนุ่มๆอ่ะดูเหมือนกับเพิ่งจะเรียนจบมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้ มันมันก็ไม่ได้หมายว่าคนเพิ่งจะเรียนจบมาจะรับงานไม่ได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เราเอาเป็นว่าผมก็ดูโง่เฮงโดยส่วนตัวแล้วกันนะนะ ผมดูแล้วมันจะไปรอดหรือเปล่าวะ ดูแล้วไม่น่าจะไปรอดงานนี้ผมก็ไม่ทำ เจ้าของบ้านบอกทำไมไม่ทำแล้วก็ เวลาเบิกเงินก็เบิกกับเจ๊อยู่แล้ว ใช่มันเบิกกับเจ๊ก็จริงอ่ะ แต่ถ้างานมันไม่เสร็จผมก็ต้องตามมันไปเรื่อยๆผมดูแล้วผมไม่เอาดีกว่าผลสุดท้ายผ่านไปเป็นปีมั้ง เจ้าของบ้านเขาก็เพิ่งมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย มันทำงานไม่เสร็จทำงานไม่เสร็จแล้วก็ แถมยังยืมเงินไปอีกอ้าวงานมันไม่เสร็จ แล้วยังมีการยืมเงินไปอีกแล้วทำไมให้ยืมไปได้ยังไงใช่ไหม อันนี้ก็ความใจอ่อนความใจดีของเจ้าของบ้านนะนะอันนี้ก็คือเหตุการณ์หนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ ก็ เรื่องบางเรื่องพูดไปแล้วก็พูดซ้ำนะ บางคนก็รับงาน งานอยู่ที่ไหนก็รับหมดแหละจังหวัดไหนก็รับ แล้วก็ไปหาช่างพื้นที่ไปทำ อ่าสมมติว่าไปรับเอาปลูกบ้านตรงนี้หลังนึง อ่าก็ไปหาช่างเหล็กในพื้นที่นั่นแหละ หาช่างไฟช่างประปา อะไรก็แล้วแต่ก็ไปหาในพื้นที่ แล้วก็โกงเข้าไปเรื่อยๆ จริงๆมันควรจะแยกกันหรือเปล่า ไม่ควรจะให้คนเดียวทำเสร็จหมดทั้งหลังหรือเปล่า เวลาเราดูผู้รับเหมาดูคนดูบริษัทเราดูยังไง ทุกวันนี้มันมีไว้ทุกวันนี้มันมีอะไรที่มันไว้ใจได้หรือเปล่า เออไอ้ที่มันดีๆไม่ใช่ไม่มีหรอกมันมี แต่คนไม่ได้อยู่ในวงการมันจะรู้เนี่ยคนนี้ดีไม่ดี อ่าอย่างอย่าง อย่างที่เรารู้จักเนี่ย ก็มีที่ดีๆแต่ยังมีอยู่คนหนึ่ง ก็อยู่แถวบ้าน มีสองคนเดี คนแรกนี่ก็คือเขารับงานเป็นชิ้น เขาไม่ได้รับงานใหญ่หรอกแต่งานเขาก็ระดับก็ ไม่ใหญ่ก็คือทำไปทำมาหลังหนึ่งก็ ก็ก็เป็นล้านน่ะนะ ก็อยู่ในระดับ แสนล้านอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะทำเฉพาะ ช่างที่เขามีเขาไม่รีบ แล้วถ้างานไม่เสร็จเขาจะไม่ย้ายไปงานอื่นเลย นอกจากว่ามีงานจำเป็นตรงนั้นจะต้องนิดนึงอะไรอาจจะอาจจะย้ายไปสองวัน แต่เขาจะไม่รับงานชนกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่ลงมือเองตลอด เป็นช่างที่เขาไว้ใจกัน เออถ้ารอไม่ได้ก็ต้องไปเรียกคนอื่นเรียกช่างคนก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ทำทุกอย่าง ก็ เวลาทำงานช่างพวกนี้เขาจะไม่คุยเรื่องเงินนะ พวกพวกกันเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะจะเรียกใช้เฉพาะในวงวงรู้จักกันอะไรเงี้ย แล้วทำทำแล้วก็ต้องทำให้ดีทำให้จบ แล้วก็นานหน่อยช่างคน คนที่สองที่ว่าเนี่ย ก็คือทุกวันนี้เขาก็ทำทุกอย่าง แต่ถ้ารีบ รอไม่ได้ก็เรียกคนอื่นไปแต่ถ้ารอได้ แถวนี้หลายๆคน จะรอนะเขาจะรอเพราะเขาบอกว่า ไปรีบไปเรียกคนอื่นงานเสร็จแล้วผลสุดท้ายมันก็ต้องมามันมันไม่ได้อย่างใจ ช้าหน่อยดีกว่า เพราะว่าไปถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จบออกมาแบบไม่ถูกใจหรือเปล่าคือจบได้อาจจะไม่ถูกใจแล้ว แล้วหลายๆครั้ง จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะ ขนาดเราอะเป็นช่างไฟแท้ๆเลย ในวงการ เรายังดูไม่ทั่วถึงเลยโอ้ยมีเรื่องเราเยอะ งานบางทีมีมาแบ่งให้แบ่งแบ่งกันให้เพื่อนในราคาที่เรารับมามันยังทำไม่รอดเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำกันยังไง เนี่ยนี่พูดถึงว่าขนาดอาชีพตัวเองแท้ๆเลย เอา โดยประมาณก็จบแค่นี้ก่อน มีไลน์เดี๋ยวนะ